จะเกิด อาการประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ อาการประมาณนี้นะคะยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้ดูค่ะเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่น้ำลดแล้วพี่น้องคะก็จะนำเข้าโรงงานทำเป็นแป้งนะคะทำเป็นแป้งมันสำปะหลังนั่นเองเนาะค่ะพี่น้องคะเนาะนะคะไว้ถ้าทำกับข้าวปรุงอาหารเป็นยายอ่อนก็จะ กลับแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะเนาะค่ะกลับบ้านแล้วนะคะ ฝนตกลินค่ะทุกคนเนาะค่ะขาดว่าบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะได้ก็ จะแล้วเนาะเพื่อนๆค่ะเนาะก็คงจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะเสียหายนะคะเพื่อนๆเนาะค่ะเสียหายนะคะ ดูสิคะนี่คือป่ามันสำปะหลังค่ะเพื่อนๆค่ะป่ามันสำปะหลังเนาะค่ะเฮากะสิไว้ขุดขายเนาะพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นลงหัวลงหยังแล้วเนาะค่ะทางอีสานจะบอกว่าถ้าลงหัวหยังแล้วเนาะค่ะก็จะได้ขุดขายเนาะค่ะก็แล้วเนาะเพื่อนๆค่ะเนาะก็คงจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะเสียหายเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะเสียหายนะคะ ดูสิคะนี่คือป่ามันสำปะหลังค่ะเพื่อนๆค่ะป่ามันจากที่คาดว่า <laughs> จะได้ประมาณเท่านี้ก็สิลดลงแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะลดลงก็จะบ่ได้หลายเนาะค่ะนี่แหละค่ะ คือป่ามันสำปะหลังเด้อเพื่อนเด้อค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะทุกอย่างมีคำตอบก็เก็บภาพสวยๆงามๆเนาะค่ะป่ามันสำปะหลังมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูเด้อค่ะ พี่น้องเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆค่ะมาค่ะ ชมหลังจากฝนตกแล้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะเมืองป่าสวนมันเนี่ยค่ะ ป่าสวนมันพี่น้องคิดว่าขังเนาะค่ะน้ำขังกับต้นไอ้มันหรือว่าป่ามันสำปะหลังนั่นเองค่ะ เพื่อนๆค่ะเนาะค่ะเฮ็ดให้ ต้นมันกะลือหนึ่ง กะอร่อยนะคะ เบิ่งค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะ ดูแล้วก็ เพื่อนๆค่ะมาค่ะ ชมหลังจากฝนตกแล้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะเบิ่งป่าสวนมันเนี่ยค่ะ ป่าสวนมันพี่น้องคิดว่าก็เอาแล้วเนาะตามคือว่าละเพราะว่า มันเป็นนะคะธรรมชาติเนาะค่ะธรรมชาติของฝนหรือว่าเป็นฤดูฝนนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะฮอดทางบ้านบะซ่านยายอ่อนกะมวนๆกันไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะเบิ่งค่ะ เก็บภาพบรรยากาศป่ามันสำปะหลังมาฝากเพื่อนๆแล้วเนาะเพื่อนๆค่ะเนาะก็คงจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะเสียหายเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะเสียหายนะคะ ดูสิคะนี่คือป่ามันสำปะหลังค่ะเพื่อนๆค่ะป่ามันยายอ่อนก็จะ กลับแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะเนาะค่ะกลับบ้านแล้วนะคะ ฝนตกลินค่ะทุกคนเนาะค่ะขาดว่าบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะได้ก็ จะเพื่อนเด้อค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะทุกอย่างมีคำตอบก็เก็บภาพสวยๆงามๆเนาะค่ะป่ามันสำปะหลังมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะเห็นแล้วเนาะเพื่อนๆค่ะเนาะก็คงจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะเสียหายเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะเสียหายนะคะ ดูสิคะนี่คือป่ามันสำปะหลังค่ะเพื่อนๆค่ะป่ามันก็จะนำเข้าโรงงานทำเป็นแป้งนะคะทำเป็นแป้ง แป้งมันสำปะหลังนั่นเองเนาะค่ะพี่น้องคะเนาะค่ะไว้ถ้าทำกับข้าวปรุงอาหารเป็นเพื่อนเด้อค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะทุกอย่างมีคำตอบก็เก็บภาพสวยๆงามๆเนาะค่ะป่ามันสำปะหลังมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะฝนตกลินๆนะคะ ทุกคนเนาะค่ะฝนตกลินๆจะเกิด อาการประมาณนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ อาการประมาณนี้นะคะยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้ดูค่ะเพื่อนๆนะคะหลังจากที่น้ำลดแล้วพี่น้องค่ะฮอดทางบ้านบะซ่านยายอ่อนกะมวนๆกันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ้งค่ะ เก็บภาพบรรยากาศป่ามันสำปะหลังมาฝากเพื่อนๆค่ะมาค่ะ ชมหลังจากฝนตกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งป่าสวนมันเนี่ยค่ะ ป่าสวนมันพี่น้องคิดว่าสำปะหลังเนาะค่ะเฮากะสิไว้ขุดขายเนาะพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นลงหัวลงหยังแล้วเนาะค่ะทางอีสานจะบอกว่าถ้าลงหัวหึหยังแล้วเนาะค่ะก็จะได้ขุดขายเนาะค่ะฮอดทางบ้านบ่ซ่านยายอ่อนกะมวนๆกันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะ เก็บภาพบรรยากาศป่ามันสำปะหลังมาฝากเพื่อนๆแล้วเนาะเพื่อนๆค่ะเนาะก็คงจะไม่ได้นะคะเพราะว่าอาจจะเสียหายเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะเสียหายนะคะดูสิคะนี่คือป่ามันสำปะหลังค่ะเพื่อนๆค่ะป่ามันก็จะนำเข้าโรงงานทำเป็นแป้งนะคะทำเป็นแป้งมันสำปะหลังนั่นเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะไว้ถ้าทำกับข้าวปรุงอาหารเป็นฝนตกลินๆนะคะ ทุกคนเนาะค่ะฝนตกลินลิน หอมกลิ่นดิน และไอฝน จากบ้านนา มาโดนสิมีบ่คนชิดก็เอาแล้วเนาะตามคือว่าละเพราะว่า มันเป็นนะคะธรรมชาติเนาะค่ะธรรมชาติของฝนหรือว่าเป็นฤดูฝนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะผลผลิตจากพี่น้องจ้า สำปะหลังเนาะค่ะเฮากะสิไว้ขุดขายเนาะพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นลงหัวลงหยังแล้วเนาะค่ะทางอีสานจะบอกว่าถ้าลงหัวหึหยังแล้วเนาะค่ะก็จะได้ขุดขายเนาะค่ะก็จะเกิด อาการประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะอาการประมาณนี้นะคะยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้ดูค่ะเพื่อนๆ นะคะหลังจากที่น้ำลดแล้วพี่น้องค่ะเหลืองพี่น้องต้นมันกระเหลืองเนาะค่ะสงสัยมันที่เป็นหัวแล้วก็คงจะบ่ได้ขังเนาะค่ะน้ำขังกับต้นไอ้มันหรือว่าป่ามันสำปะหลังนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะ เฮ็ดให้ ต้นมันกระเหลืองฝนตกลินๆนะคะทุกคนเนาะค่ะฝนตกลินลินแป้งเนาะค่ะแป้งไอ้ ไว้ทำขนมเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะทำจากมันสำปะหลังนี่เองเนาะค่ะทุกคนเนาะค่ะมันสำปะหลังก็มีประโยชน์หลายอย่างค่ะทุกคนค่ะเนาะค่ะนี่แหละเนาะเพื่อนๆค่ะเนาะก็คงจะไม่ได้นะคะเพราะว่าอาจจะเสียหายเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะเสียหายนะคะดูสิคะนี่คือป่ามันสำปะหลังค่ะเพื่อนๆค่ะป่ามันหอมกลิ่นดิน และไอฝน จากบ้านนา มาโดนสิมีบ่คนชิดเถอะค่ะเพื่อนๆค่ะป่ามันสำปะหลังเนาะค่ะนี่ค่ะ เป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะเนาะค่ะยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำช่วงที่ยายอ่อนถ่ายทำอยู่นี้ก็เฟื่อนเด้อค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะทุกอย่างมีคำตอบก็เก็บภาพสวยๆงามๆเนาะค่ะป่ามันสำปะหลังมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะสำปะหลังเนาะค่ะเฮากะสิไว้ขุดขายเนาะพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นลงหัวลงหยังแล้วเนาะค่ะทางอีสานจะบอกว่าถ้าลงหัวหยังแล้วเนาะค่ะก็จะได้ขุดขายเนาะค่ะฝนตกลินๆนะคะ ทุกคนเนาะค่ะฝนตกลินลินประมาณจากที่สิได้เป็นตันก็สิได้จักครึ่งตันนี่แหละเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะแค่นี้ก็เอาแล้วเนาะตามคือว่าละเพราะว่ามันเป็นนะคะธรรมชาติเนาะค่ะธรรมชาติของฝนหรือว่าเป็นฤดูฝนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะฝนตกลินลินนะคะ ทุกคนนะคะฝนตกลินลิน ขังนะคะน้ำขังกับต้นไอ้มันหรือว่าป่ามันสำปะหลังนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะเฮ็ดให้ ต้นมันก็เหลือเอาแล้วเนาะตามคือว่าละเพราะว่ามันเป็นนะคะธรรมชาติเนาะค่ะธรรมชาติของฝนหรือว่าเป็นฤดูฝนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะหอมกลิ่นดิน และไอฝน จากบ้านนา มาโดนสิมีบ่คนที่ก็จะนำเข้าโรงงานทำเป็นแป้งนะคะทำเป็นแป้งมันสำปะหลังนั่นเองเนาะค่ะพี่น้องคะเนาะนะคะไว้ถ้าทำกับข้าวปรุงอาหารเป็นแป้งนะคะแป้งไอ้ ไว้ทำขนมเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะทำจากมันสำปะหลังนี่เองเนาะค่ะทุกคนเนาะค่ะมันสำปะหลังก็มีประโยชน์หลายอย่างค่ะทุกคนค่ะเนาะค่ะฮอดทางบ้านบะซ่านยายอ่อนกะมวนๆกันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ้งค่ะ เก็บภาพบรรยากาศป่ามันสำปะหลังมาฝากเพื่อนก็จะนำเข้าโรงงานทำเป็นแป้งนะคะทำเป็นแป้งมันสำปะหลังนั่นเองเนาะค่ะพี่น้องคะเนาะนะคะไว้ถ้าทำกับข้าวปรุงอาหารเป็นจากที่คาดว่า <laughs> จะได้ประมาณเท่านี้ก็สิลดลงแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะลดลงก็จะบ่ได้หลายเนาะค่ะนี่แหละค่ะคือป่ามันสำปะหลังเด้อฮอดทางบ้านบะซ่านยายอ่อนกะมวนๆกันไปเนาะค่ะพี่น้องคะเบิ้งค่ะ เก็บภาพบรรยากาศป่ามันสำปะหลังมาฝากเพื่อนๆหลังจากน้ำลดแล้วบ่รู้ว่าจะได้บ่บูหัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะหัวเพิ่นก็จะได้บ่บู ขาดรายได้อีกแล้วค่ะทุกคนค่ะเนาะค่ะรายได้ก็จะลดลงพี่น้องเอ้ยเบิ่งแกอ่อนใจเบิ่งเนาะค่ะช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆค่ะฝนตกนะคะ ฝนตกหนักทำให้น้ำเนาะค่ะน้ำกาสีประมาณจากที่สิได้เป็นตันก็สิได้จักครึ่งตันนี่แหละเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะแค่นี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแกอ่อนใจเบิ่งเนาะค่ะช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆค่ะฝนตกนะคะ ฝนตกหนักทำให้น้ำเนาะค่ะน้ำกาสีอาสิได้พุดบ่มึงดู เนาะค่ะน้ำแห้งน้ำนี่ลงไปแล้วมันก็รู้สึกว่า ช่วงฝนตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงฝนตก 2-3 วันที่ผ่านมาขังเนาะค่ะน้ำขังกับต้นไอ้มันหรือว่าป่ามันสำปะหลังนั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะเฮ็ดให้ ต้นมันก็เหลือเอาแล้วเนาะตามคือว่าละเพราะว่ามันเป็นนะคะธรรมชาติเนาะค่ะธรรมชาติของฝนหรือว่าเป็นฤดูฝนนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะสิได้พุดบ่มึงดูเนาะค่ะน้ำแห้งน้ำนี่ลงไปแล้วมันก็รู้สึกว่าช่วงฝนตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงฝนตก 2-3 วันที่ผ่านมาพี่ฮอดทางบ้านว่าซ่านยายอ่อนกะมวนๆกันไปเนาะค่ะพี่น้อง